ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เมตตา ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่ลืม ท่านให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเข้าแม้เข้าเน้นให้ได้ ที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นอาจารย์ ถ้า จะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู เคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามา ขอกุศลผลบุญค้ำช่วยครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นอาจารย์ ถ้า จะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบ เคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพาน ขอกุศลผลบุญค้ำช่วยครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันด
ค่ะอันนี้ก็เป็นจากใจจากจิตนะคะ จิตเก่าทุกๆคนเด็กๆที่เตรียมมามอบให้กับคุณครูเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจากใจจริงนะคะคือ เด็กๆทุกคนนะคะ ได้ติดต่อคุณครูมาบอกว่าครูคะ หนูออกโรงเรียนไม่ได้ ครูมารับหนูหน่อย นะคะ นะคะจากศิษย์เก่ามปส.เวียงพานนะคะ มาจากโรงเรียนบ้านสันทรายนะคะทุกคนมาด้วยใจนะคะวันนี้ เด็กๆทุกคนนะคะมาด้วยใจนะคะ อยากจะมาด้วยใจจริงๆนะคะติดต่อคุณครูมาขออนุญาตไปขออนุญาตออกโรงเรียนให้หนูหน่อย นะคะวันนี้ ทางโรงเรียนนะคะก็เลยได้นำรถโรงเรียนไปรับนะคะไปเซ็นขออนุญาตออกมานะคะในคาบสองคาบสุดท้ายของช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะเด็กๆก็จะกลับไปเรียนตามปกตินะคะ เด็กๆนะคะห้องครูโอ๊คนะคะปรึกษาเป็น2 เดือนนะคะปรึกษาเป็น2 เดือนสำหรับเค้กว่าจะทำยังไงดีนะคะ คนที่อยู่ข้างหน้า คุณครูตาหมงนะคะอันนั้นคือขอเค้กนะคะขอแล้วใช่ไหมคะ เหนื่อยกับนางมากเลยนะคะอุตส่าห์เอาให้แล้วบอกขอครึ่งหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะลูกจากมปส.นะคะตัวแทนนะคะ ค่ะ ตัวแทนนะคะศิษย์เก่าไม้ลุงผลของเรานะคะ จากโรงเรียนมปส.มานะคะ แสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปพักแล้วก็สักครู่เดี๋ยวเราถ้าเลิกงานเราก็ถ่ายรูปร่วมกันอีกรอบนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งกลับนะ ส่วนที่แม่ไปรับเดี๋ยวแม่จะไปส่งคนที่มา รอกินข้าวกันก่อนนะคะ
ค่ะต้องขอ